ท่านที่เคารพดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลให้ได้มาตอบคำถามกระทู้สดนะคะของทางท่านสส.กัณวีร์ สืบแสงค่ะที่ เรียกได้ว่าท่านเองมีการติดตามในประเด็นในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็การร่วมมือกับทางทั่วๆทุกๆประเทศในการที่จะป้องกันแล้วก็ปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะซึ่งในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยเองก็ไม่เคยที่จะหยุดทำงานแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนค่ะ จากที่ทางท่านกัณวีร์ได้ สอบถามแล้วก็มีความกังวลนะคะว่าในส่วนที่เราเองได้ดำเนินการตัดไฟไปแล้วเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา เราเองได้ประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้นอย่างไรบ้างดิฉันขออนุญาตท่านประธานผ่านไปถึงท่านเพื่อนสมาชิกค่ะได้ อธิบายในส่วนที่ทางการไฟฟ้าเองที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ทำงานมา ต่อเนื่อง ในเรื่องประเด็นนี้ค่ะดิฉันก็จะนำเรียนว่า เราเองได้เคยพูดคุยกันในเรื่องนี้ในหลายๆครั้งในหลายๆเวทีในหลายๆพื้นที่เราได้หยิบยกมาในไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะคะ แก๊ง call center นะคะแล้วก็สแกมเมอร์หรือแม้แต่ สิ่งที่เป็นผิดกฎหมายในเรื่องของยาเสพติดด้วยว่าทำอย่างไรไทยจะสามารถป้องกันภัยคุกคามเหล่านั้นได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่ง สิ่งที่ทางเพื่อนสมาชิกรวมถึงภาคประชาชนได้สะท้อนขึ้นมาให้เห็นก็จะพบว่า จุดที่มาของปัญหานี้มาจากพื้นที่ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะรอบๆหลายๆจุดของเราที่มีการไม่ว่าจะเป็น แหล่งที่เป็นผู้ที่มีการผลิตด้วยนะคะหรือแม้แต่การซ่องสุมกำลังด้วยหรือแม้แต่เป็นจุดที่หลอกลวงคนมาจากทั่วโลกนะคะให้ไปอยู่ในจุดที่เป็นกองกำลังที่จะส่งต่อสิ่งที่เป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชนเนี่ยออกไปทั่วประเทศฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะพบว่า ในจุดนั้นเนี่ยคือพื้นที่ที่ใกล้บ้านเรามากๆนะคะ แล้วก็มาเกี่ยวพันกับในเรื่องของการที่เราได้สั่งจ่ายไฟหรือว่ามีการค้าขายไฟนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านเหล่านั้นจึงเป็นที่มาที่พี่น้องประชาชนแล้วก็ท่านเพื่อนสมาชิกเองนั้นมีความสงสัยว่าไฟที่ส่งจากเมืองไทยนั้นจะไปนำส่งต่อ เพื่อที่จะสนับสนุนในการกระทำผิดของจุดต่างๆที่ฉันได้กล่าวไปหรือไม่ฉันก็ต้องเรียนว่าทางการไฟฟ้าเองนะคะก็ได้ให้ข้อมูลแล้วก็ได้ชี้แจงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแถลงข่าวนะคะในหลายครั้งว่าเราเองนั้นมีการทำสัญญานะคะเป็นคู่สัญญากับทางผู้ซื้อไฟในบริษัทที่เป็นผู้รับสัมปทานจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมาเองก็ตามนะคะที่เราเองนั้นมีสัญญากับเขาในจุดที่เราจะสามารถยกเลิกสัญญาได้นั่นก็คือในเรื่องของการผิดสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่จ่ายค่าไฟต่างๆการค้างชำระต่างๆนะคะแล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือเป็นภัยต่อความมั่นคงนะคะจึงเป็นที่มาว่าเมื่อเราได้รับ ข้อมูลมาว่าไฟที่ถูกนำจ่ายไปในจุดต่างๆนั้นเนี่ยอาจจะถูกไปสนับสนุนในส่วนที่ผิดกฎหมายได้เราจึงได้มีการตรวจสอบการไฟฟ้าเองก็ได้ทำงานร่วมกับทางปปส.นะคะทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จนเป็นที่มาในเรื่องของการฟ้องร้องที่อยู่ในคดีในศาลอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อประเด็นนี้นะคะได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะติดตามดิฉันเองนี่แหละค่ะที่เป็นผู้ตอบกระทู้ถามสดนะคะทางเพื่อนสมาชิกว่าเราจะนำข้อมูลที่ได้รับนั้นนะคะไปติดตามแล้วก็ทำงานให้ได้คำตอบมาโดยเร็วที่สุดได้มีการส่งหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยนะคะไปถึงหน่วยงานความมั่นคงต่างๆเพราะว่าที่ท่านเองสงสัยว่ามันเกิดความเสียหายขึ้นตั้งแต่เราไม่ได้สั่งตัดไฟตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมหรือว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมาเองก็ตามเนี่ยค่ะ เราคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในหลายๆส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงพยาบาลนะคะแล้วก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รวมถึง ศาสนสถานนะคะโรงเรียนที่เด็กนักเรียนที่เป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างอย่างที่ท่านเองก็ได้นำกล่าวถึงว่าเมื่อเราตัดไฟไปแล้วเนี่ยก็มีการ กักตุนสินค้านะคะจากฝั่งเราการ เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยเพื่อที่จะนำสินค้าจากทางฝั่งไทยนั้นไป กลับเข้าสู่ประเทศของเขาไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟหรือน้ำมันยกตัวอย่างเช่นว่านี้นะคะ ฉะนั้นแล้วก็ยังมีกลุ่มเปราะบางที่เราเองจะต้องคำนึงถึงเราจึงดิฉันได้นำเสนอในก่อนหน้านี้ไปว่าฉะนั้นการกระทำการใดๆต้องเป็นไปอย่างรอบคอบที่สุดนะคะเป็นไปด้วยคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมมากที่สุดนะคะแล้วก็การที่จะกระทบกับกลุ่มเปราะบางนะคะต่างๆที่อาจจะได้รับผลกระทบตามมานั้นฉะนั้นเราก็ทำงานขับเคลื่อนกันมาโดยตลอดนะคะจนเป็นที่มาที่ดิฉันได้กล่าวถึงว่าวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะซึ่งเป็นผลมาจากการที่เราเองได้ ติดตามเรื่องนี้แล้วก็เป็น ความห่วงใยนะคะขั้นสูงสุดของทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะว่าต้องเร่งจัดการในเรื่องนี้ อย่าไป ปัดความรับผิดชอบว่าจะเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของกระทรวงใดของหน้าที่ของใครแต่วันนี้ทุกคนต้องมานั่งประชุมกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันฉะนั้นจึงเป็น มติในที่ประชุมสมช.ออกมานะคะที่มีทางท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนั้นได้สั่งการไปว่าในเมื่อผลการพิจารณามีความชี้ชัดแล้วว่าการจ่ายไฟจากทางฝั่งไทยนั้นอาจจะถูกใช้ไปเพื่อการสนับสนุนในการกระทำความผิดเราและเป็นภัยต่อความมั่นคงต่อประเทศชาตินะคะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเองก็ได้มีดำริมาเลยว่าเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนทางฝั่งไทยด้วยนะคะแม้ว่าเรามันจะไปกระทบกับกลุ่มพี่น้องประชาชนทางฝั่งเพื่อนบ้านของเราแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราส่งไปแล้วมันกลับมาถึงบ้านเราเนี่ยเราก็จะต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้นะคะแล้วก็จากการรับฟังความคิดเห็นจากนานาประเทศนะคะความห่วงใยไม่ว่าจะจากประเทศจีนเองที่ท่านบอกว่าวันนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังปรึกษาหารือกับทางท่านสีจิ้นผิงอยู่นะคะว่าเราได้คุยกันในประเด็นนี้หรือไม่แน่นอนค่ะ เป็น โอกาสที่สำคัญนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องนำปัญหาขึ้นมาไว้บนโต๊ะแล้วก็ได้พูดคุยถึงแนวทางหาความร่วมมือจาก นานาประเทศร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความห่วงใยในเรื่องนี้มากเพราะประชาชนของเขาเองก็ตกเป็นเหยื่อในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันฉะนั้นเราไม่นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะคะฉะนั้นจึงเป็นที่มาดังที่ฉันกล่าวไปว่าเป็นมติของทางสมช.ออกมาให้ได้ ส่งหนังสือนะคะถึงการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคที่จะทำการตัดไฟแล้วก็ได้ตัดไฟในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เราจะพบจากทาง ข่าวสารนะคะว่าหลังจากที่ตัดไฟไปแล้วเนี่ยก็มีความวุ่นวายบ้างนะคะในส่วนของฝั่งนั้นที่จะต้องเร่งหาในเรื่องของน้ำมันในการที่จะไป ทำให้เขาได้มีไฟใช้ต่อในการที่จะใช้ประกอบกับเครื่องปั่นไฟที่เขาอาจจะได้เตรียมไว้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับค่ะท่านประธานค่ะว่า เราเป็นห่วงนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยนะคะที่มีอาการหนักที่อยู่ในโรงพยาบาลขณะนั้นว่าถ้าหากว่าเราตัดไฟไปเลยเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ทันทีกับพวกเขาฉะนั้นเราจึงได้แจ้งก่อนเราจึงได้แจ้งโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยหนักอยู่ก่อนนะคะให้ได้ นำผู้ป่วยหนักเหล่านั้นเนี่ยเข้ามารักษาในฝั่งไทยเราก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็เราก็ได้เตรียมบุคลากรทางการแพทย์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยสำหรับผู้ที่ เป็นผู้สูงอายุที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเองก็ตามหรือว่ามีความต้องการที่จะต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ใดๆก็ตามเราก็ได้เตรียมการในส่วนนี้ไว้ฉะนั้นเราก็คิดว่าในความโกลาหลที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นผลกระทบในช่วงสั้นๆเพราะถ้าหากว่าเราติดตามข่าวสารเราก็จะพบว่าในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะคะทาง ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะจัดหาไฟมาจากแหล่งอื่นๆได้แทบจะครบ 100% แล้วด้วยฉะนั้นดิฉันก็คิดว่าในส่วนที่เรากังวลกันนะคะก็เป็นเรื่องที่จะต้องนำมาพูดคุยแล้วก็หาทางแก้ไขให้ทุกๆคนนั้นสามารถที่จะ ดำรงตนแล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีที่สุดด้วยดิฉันขออนุญาตเพิ่มเติมทางท่านกัณวีร์นะคะว่าในเวลานี้ค่ะทางท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนะคะท่านเองก็อยู่ที่จังหวัดตากนะคะที่แม่สอดแล้วเพื่อที่จะดูหน้างานว่า มีสิ่งใดบ้างที่เป็นปัญหาที่ตามมาหลังจากที่เราดำเนินการตัดไฟไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมกำลังคนนะคะที่สอดคล้องกับนโยบายจากทางภาครัฐบาลในเรื่องของ Seal Stop Safe นะคะการซีลชายแดนของเราที่เรามีการเตรียมการก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่ามีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลักลอบขนยาเสพติดนะคะการลักลอบการค้ามนุษย์หรือว่าลักลอบการเข้าเมืองนะคะจากผลกระทบในการตัดไฟครั้งนี้ก็ตามเรามีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามชายแดนอยู่แล้วในทุกๆภาคส่วนขณะนี้นะคะทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมค่ะพร้อมทางท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะรวมถึงทางเลขาสมช.นะคะก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันทางหน่วยทหารต่างๆนะคะทุกภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับการป้องกันการ ลุกล้ำอาณาธิปไตยของไทยหรือแม้แต่ในเรื่องของความมั่นคงก็ได้ลงไปทำหน้าที่ของตนเองดิฉันก็คิดว่าในส่วนนี้เนี่ยจะสามารถที่จะทำให้เราได้เห็นถึงซีนาริโอที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็การเตรียมการของเรานั้นก็จะตอบโจทย์ที่ทางท่านเองเป็นกังวลให้ได้อย่างมากที่สุดด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับ <coughs> ขอเชิญคุณกัณวีร์ สืบแสงถามเป็นครั้งที่สองครับท่านสามารถจะถามได้ อีกสองครั้งท่านยังมีเวลาเหลืออีก7 นาที 36 วินาทีครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีจริงๆแล้วเราน่าจะมีเวลาคนละ30นาทีในเรื่องนี้เพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ท่านให้คำชี้แจงกับทางสภาผู้แทนราษฎรของเราและรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ไปพบกับท่านสีจิ้นผิงคงจะคุยเรื่องนี้กันว่าจะจัดการกันอย่างไรเพราะเราต้องการความร่วมมือจากรัฐบาลจีนกับเกี่ยวกับการจัดการพวกคอลเซ็นเตอร์พวกขบวนการค้ามนุษย์นี้อย่างแน่นอน เรื่อง Seal Stop Safe ผมเชื่อมั่นครับว่าเราจำเป็นครับจะต้องมีการซีลชายแดนให้ได้ต้องเอาพื้นที่ต่างๆเข้ามาแก้ไขปัญหา ท่านรัฐมนตรี ก็ชี้แจงออกมานะครับว่าจริงๆแล้วทำไมถึงใช้ระยะเวลานานถึง13วันผมใช้แค่วันที่24มกราคมจนถึงวันที่5กุมภาพันธ์จริงๆแล้วครับท่านครับ การที่เราใช้เวลา13วันนั้นที่ผมพยายามจะเสนอขึ้นไปก็คือว่ามันเป็นเวลาที่ทำให้ฝั่งนู้นนักธุรกิจเทาดำสามารถเตรียมความพร้อมได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นน้ำมันต่างๆเองก็ตามเขาสามารถทำได้เตรียมได้ตอนนี้ตั้งแต่ท่าขี้เหล็กไล่ลงมาเรื่อยๆผมเชื่อมั่นครับว่าเขาเตรียมความพร้อมเราเห็นครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ยังมีการดำเนินการกิจกรรมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะตอนนี้ผมมีความกังวลครับในเรื่องเกี่ยวกับเหยื่อการค้ามนุษย์จริงๆเพราะว่าหลังจากที่เขาต้องสะดุดเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาสีดำของเขาการโทรศัพท์ไปหาคนทั่วโลกเพื่อจะเอาเงินเข้ามาเนี่ย เขาเริ่มมีการสะดุดเกิดขึ้นแต่ต้องผลักดันให้คนที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นั้นต้องหาเงินมากขึ้น อันนี้แหละครับที่เป็นปัญหาจริงๆเราจะทำงานกันอย่างไรประเทศไทยเราเป็นประเทศทางผ่านครับท่านประธานท่านรัฐมนตรีก็ชี้แจงออกมาว่าเราจริงๆแล้วเราไม่สามารถเข้าไปทำอะไรต่างๆในอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านได้ แต่ว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศทางผ่านจริงๆณปัจจุบันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเดินทางลงไปในพื้นที่และคณะบริหารผู้บริหารระดับสูงลงไปเนี่ยผมเชื่อครับว่าวันนี้จะมีการปล่อยตัวเหยื่อการค้ามนุษย์61คนออกมาวันนี้มีข่าวออกมานะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้ก็น่าจะมีการปล่อยตัวท่านรองนายกรัฐมนตรีก็คงจะไปรับ แต่ ท่านประธานครับ เราเห็นครับว่าตอนนี้เรามีเหยื่ออย่างน้อยเนี่ย 6,000 กว่าชีวิตกว่า25 สัญชาติที่ตกไปอยู่ในเงื้อมือของขบวนการค้ามนุษย์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเหล่านี้ วันนี้ถ้าสมมติว่าการตัดไฟตัดน้ำมันตัดสัญญาณโทรศัพท์เป็นไปได้จริงสามารถยุติพวกคอลเซ็นเตอร์ต่างๆยุติขบวนการค้ามนุษย์ได้จริงๆ เหยื่อแค่ 6,000 กว่าชีวิตจะเข้ามาในประเทศไทยแต่ 6,000 กว่าชีวิตนี้เป็นการประเมินขั้นต่ำที่สุดนะครับ เชื่อผมเป็นหลักหลายหมื่นอาจจะถึงแสนที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ บริเวณชายแดนนั้นท่านประธานครับเป็นหน้าที่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชายแดน ผ่านศูนย์สั่งการชายแดน ตอนนี้ศูนย์สั่งการชายแดนที่อยู่ในมือของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องทำการถ้าสมมติมีคนหลั่งไหลเข้ามาเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ ท่านจะทำอย่างไรท่านมีมาตรการอย่างไรในการรับมือกับจำนวนคนที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์มากมาย เรามีกลไกการคัดกรองระดับชาติ NRM National Referral Mechanism ที่สามารถที่จะใช้กระทรวงพัฒนาสังคมเป็นหัวแต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ท่านรับไหวไหม ท่านจะทำอย่างไรในการที่จะดูแลในการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับการรับเหยื่อการค้ามนุษย์ แล้วศูนย์สั่งการชายแดนนี้ไม่ใช่แค่การตอบรับอย่างเดียวนะครับผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงครับท่านประธาน ว่าท่านจะทำเชิงรุกอย่างไรโดยผ่านศูนย์สั่งการชายแดนที่อยู่รอบบริเวณประเทศไทยจริงๆแล้วมีหมด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศไทยมีหมด ท่านจะใช้ศูนย์สั่งการชายแดนตรงนี้เป็นการทำงานเชิงรุก ในการป้องกันปราบปรามเยียวยาเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้อย่างไรท่านมีศักยภาพเพียงพอหรือไม่ท่านเตรียมความพร้อมหรือไม่ท่านมีมาตรการอย่างไรขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตอบเป็นครั้งที่สองท่านมีเวลาอีกประมาณ4 นาทีครับเชิญครับ
ขอบพระคุณท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะต้องขอบคุณทางท่านกัณวีร์ที่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ทุกๆภาคส่วนในขณะนี้ที่เราเองก็มีศูนย์สั่งการไม่ว่าจะเป็นโดย ทางจังหวัดเองท่านผู้ว่าราชการในพื้นที่ที่เป็นชายแดนนะคะทั้ง14จังหวัด51อำเภอที่เรามี มาตรการในการเน้นย้ำลงไปในเรื่องของการป้องกันปัญหายาเสพติดรวมถึงการค้ามนุษย์ด้วยแล้วก็ในส่วนของการทำงานแต่ละพื้นที่ค่ะก็ต้องนำเรียนว่ามีความแตกต่างกันนะคะฉะนั้นเราเองจึงได้ ให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆจังหวัดที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะได้ประเมินในเรื่องของการป้องกันที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จมากที่สุดโดยได้รับนโยบายนะคะจากทางส่วนกลางให้ได้รู้ว่าเราเองถือว่าเป็นวาระที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่ท่านบอกค่ะว่ามี ประชาชนไม่ใช่เพียงชาวไทยเท่านั้นแต่ว่ามาจากทั่วโลกจริงๆที่ถูกล่อลวงเข้าไปนะคะฉะนั้นในสิ่งที่ดิฉันได้พบเนี่ยบางทีแล้วมันเกิดขึ้นจากการที่ ผู้ที่ถูกล่อลวงเหล่านั้นเนี่ย รู้เท่าไม่ถึงการนะคะถูกหลอกไปด้วยการที่กล่าวว่าจะพาไปทำงานนะคะหรือแม้แต่มีค่าตอบแทนที่สูงกว่าในจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะเน้นย้ำในเชิงรุกมากๆก็คือการสร้าง เรียกว่ากระตุ้นการรับรู้นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลเหล่านั้นไปถึงผู้ที่อยู่ในความเสี่ยงว่าจะถูกล่อลวงเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่พึงประสงค์ให้ได้มากที่สุดการสกัดตั้งแต่จุดนะคะก่อนที่จะข้ามแดนผ่านแดนของเราไปนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเองนั้นเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ ของทางฝั่งไทยของเราเนี่ยค่ะได้ตรวจตราอย่างเข้มข้นนะคะซึ่งก็ต้องเป็นความร่วมมือกันจากทุกๆภาคส่วนจริงๆค่ะที่ได้รับทราบแล้วก็ในส่วนของการข่าวของเรานะคะว่าจะมีช่องทางไหนที่เป็นการหลุดลอดไปสำหรับผู้ที่ จะข้ามไปฝั่งที่จะทำให้เกิดการอันตรายแล้วเนี่ยซึ่งเราก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางนะคะ ต้องเรียนว่าในส่วนที่เราเน้นย้ำนี้ก็คือการสร้างการรับรู้ของพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างมากที่สุดไม่ให้ตกเป็นเหยื่อทั้งในเรื่องของแก๊ง call center นะคะในเรื่องของการหลอกลวงการ ค้า มนุษย์ต่างๆนี้แล้วรู้ให้เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆไม่ไกลตัวเลยวันหนึ่งอาจจะเป็นลูกหลานของเราเองก็ได้ถ้าหากว่าเราไม่ให้การสำคัญแล้วก็ไม่ให้การตระหนักรู้ในเรื่องนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามชายแดนต่างๆนั้นได้ทำงานกันอย่างเต็มกำลังแต่เราก็ไม่ละเลยนะคะในจุดที่เราได้รับข้อมูลมาว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งที่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องเหล่านี้ด้วยเรารับข้อมูลไว้ทั้งหมดและเราก็ทำการสืบสวนให้ทางฝ่ายมั่นคงดำเนินการให้ปราบปรามในเรื่องนี้นะคะให้หมดไปให้ได้ฉันเองเกรงว่าเวลาที่มีจะไม่เพียงพอแต่ก็คิดว่า เราเองต้องเป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะนำเรื่องนี้ให้เป็นวาระที่ต้องป้องกันอย่างเร่งด่วนให้ได้ สิ่งที่ดิฉันจะได้กล่าวถึงนะคะในส่วนของความมั่นคงแน่นอนค่ะทาง รัฐบาลจีนนะคะได้ส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านหลิวจงอี้ลงมาในพื้นที่นะคะเราเองก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจริงๆแล้วก็ เมื่อเราตัดไฟไปแล้วเราก็คิดว่าความร่วมมือที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่ การส่งสัญญาณนะคะจากนานาประเทศที่ให้ ได้รับทราบว่าประเทศไทยเรามีความจริงใจแล้วก็จริงจังแล้วก็ตั้งใจในการที่จะปราบปรามเรื่องนี้นะคะให้ทุกๆคนนั้นได้รับทราบว่าเราไม่เคยนิ่งนอนใจในเรื่องนี้ด้วยก็ขอให้ทางพี่น้องนะคะเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกๆคนทุกๆท่านนะคะได้รับทราบแล้วก็ได้รู้ว่าทุกคนนั้นสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันเรื่องนี้ไปด้วยกันท่านเองที่ลงพื้นที่นะคะก็อาจจะนำข้อมูลแล้วก็นำความรู้นะคะไปสร้างความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้รู้ว่าภัยที่มันคุกคามเข้ามาเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในประเทศเราเองแต่มันมาจากต่างประเทศซึ่งเราเองก็พยายามทุกวิถีทางในการที่จะป้องกันแล้วก็สกัดสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาในประเทศของเราให้ได้อีกเรื่องนึงค่ะท่านประธานเมื่อสักครู่ดิฉันเห็นมีเพื่อนสมาชิกได้ หารือเกี่ยวกับเรื่องของวันเว็บนะคะ ที่จะเป็นการส่งสัญญาณดาวเทียมด้วยตรงนี้ทางการไทยก็มีมาตรการชัดเจนแล้วก็เป็นการสั่งการไป จากทางฝ่ายความมั่นคงนะคะว่าเราจะต้องตัดการสนับสนุนในเรื่องนี้แม้ว่าทางฝั่งตรงข้ามเองนั้นอาจจะไปหาช่องทางอื่นๆใดๆก็ตามที่จะมาทำให้การทำผิดกฎหมายของเขานั้นเดินหน้าต่อไปได้แต่ฉันก็คิดว่าในส่วนนี้ที่เป็นความกังวลของพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยากจะเห็นเราเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะป้องกันในเรื่องของความเสียหายที่จะกลับมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยก็เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องดำเนินการค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอเชิญคุณกัณวีร์ สืบแสงครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีจริงๆแล้วผมอยากจะเสนออีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านประธานครับผ่านเรียนท่านรัฐมนตรีคือบริเวณชายแดนเนี่ยเราพูดถึงฝั่งไทยกับเมียนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นนะครับว่าฝั่งชเวโกโกฝั่งผาลูนะครับฝั่งเคเคพาร์คและตอนนี้ที่พญาตองซูเนี่ยที่เขาเจริญเติบโตได้ขนาดนี้มันผ่านจากประเทศไทยทั้งนั้น ผมอยู่ฝั่งนั้นเนี่ยอยู่ฝั่งพม่าที่ผมอยู่ตั้งแต่อยู่ผาอันนะครับอยู่ในเมืองกะเหรี่ยงเนี่ยผมเห็นครับว่าบริเวณชายแดนจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยฝั่งไทยไม่มีอะไรเลยแต่ฝั่งนั้นมีเพราะฉะนั้นจะมีท่าข้ามของทุกอย่างเมืองของเขาที่สามารถสร้างได้ขนาดนี้มาจากประเทศไทยทั้งนั้น ปูนหินซีเมนต์น้ำต่างๆนานามาจากประเทศไทยทั้งนั้น คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชายแดนนะครับผมเข้าใจในการที่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเราคงปิดไม่ได้แต่คงจะต้องให้กระทรวงมหาดไทยต้องพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับท่าข้ามให้ดี ตรวจสอบครับมีหลายครั้งครับณปัจจุบันนี้ทุกคนทราบดีครับคนในพื้นที่ทราบดีจริงๆบอกจำนวนบอกตัวเลขได้เลยท่าข้ามเลขที่เท่าไหร่ที่มันน่าสงสัยจริงๆ ขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของชายแดนช่วยตรวจสอบเรื่องนี้โดยด่วน และลึกลงไปครับว่าใครทำอะไรผิดตรงไหน น้ำมันก็คงจะต้องมีการผลักดันต่อไปเรายังไม่ทราบนะครับในเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมีหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบครับในเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่จะเสนอไปแต่คำถามสุดท้ายครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขอเวลาสั้นๆที่จะหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีตอบเข้ามาคำถามสุดท้ายของผม ท่านรัฐมนตรีครับ กระทรวงมหาดไทยมีจังหวัดชายแดนทั้งหมด31จังหวัดชายแดน23จังหวัดชายฝั่งทะเลและเกาะแก่ง คือรวมๆกันแล้วเนี่ยมันจะมีจังหวัดชายแดนชายฝั่งทะเลมันรวมกันเนี่ยอาตีซะ52จังหวัดบริเวณรอบประเทศไทยนะครับตัดไป3ประเทศที่เรามีที่เรามีพื้นดินติดกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งเมียนมาลาวและกัมพูชาซึ่งเราเห็นว่า3ประเทศนี้ มีพวก call center scammer และรวมถึงขบวนการนำพาและการค้ามนุษย์อยู่ ท่านได้มีมาตรการใดหรือไม่ในการที่แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งต้องเตรียมความพร้อมที่ต้องการปกป้องกันปราบปรามต่อต้านและเยียวยาเรื่องขบวนการ call center อย่างนี้ตรงนี้ ท่านได้สั่งการไปหรือยัง หลังจากที่เรื่องนี้ผ่านมาช้านานท่านได้มีมาตรการอะไรไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งครับขออนุญาตครับ
ครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนครับ ผมก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีได้ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธาน ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขอตอบคำถามที่3นะคะของทางท่านกัณวีร์ค่ะในเรื่องของการสั่งการให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกๆจังหวัดค่ะไม่เพียงเฉพาะจังหวัดที่มีชายแดนติดกับเพื่อนบ้านหรือเป็นพื้นที่จังหวัดที่มีความเสี่ยงเท่านั้นแต่ทุกๆจังหวัดต้องทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดนะคะในการดูแลในเรื่องของชายแดนไม่ให้เป็นที่ที่เป็นการสนับสนุนต่อผู้ที่กระทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะคะสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์หรืออาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์ใดๆก็ตามจะต้องไม่ให้เกิดขึ้นเรามีการประชุมนะคะกันในทุกๆสัปดาห์แล้วก็ยังมีการอัปเดตในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดรายงานให้ทราบนะคะว่าวันนี้จุดนี้มีความเสี่ยงอย่างไรมีสิ่งที่เป็นผิดปกติอย่างไรฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นนะคะจากข้อมูลที่ทางท่านทางเจ้าหน้าที่ได้นำมา support ในเรื่องของการปฏิบัติการตัดไฟในครั้งนี้ยกตัวอย่างเช่นที่บ้านพระเจดีย์3องค์กาญจนบุรีนะคะเมืองพญาตองซูที่ท่านเองก็ทราบว่า มีการขยายตัวของกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีการปรากฏว่ามีโครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเป็นจำนวนมากมีการเคลื่อนย้ายนะคะจาก กลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่ไม่ใช่คนไทย แล้วก็ที่มาจากทางเมียวดีด้วยนะคะตรงนี้ก็มีข้อมูลที่ส่งเข้ามาให้ทางการไทยนั้นได้รับทราบแล้วก็ยังมีการขอใช้ไฟเพิ่มนะคะซึ่งมันก็ทำให้เรานั้นประมาณการได้ว่ามีความเสี่ยงที่จะนำถูกใช้เป็นฐานกำลังในการผลิตยาเสพติดหรือกระทำการที่ผิดกฎหมายฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาจากภาคพื้นที่เป็นท้องถิ่นเป็นจากจังหวัดเป็นจาก บุคลากรของเราที่อยู่ในพื้นที่ทำให้เราสามารถได้รับทราบข้อมูลก่อนแล้วก็ทำการสกัดกั้นไม่ให้สิ่งนั้นลุกลามขึ้นจนใหญ่เกินกว่าที่เราจะป้องกันได้ในอนาคตนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งที่ให้ท่านสมาชิกได้สบายใจว่า ในสิ่งที่ท่านกังวลนั้นทางการเราทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะและเราก็ไม่ละเลยในคำแนะนำของท่านที่ท่านมีข้อมูล ต่างๆที่สามารถเข้ามา ให้ทางเรานั้นได้ใช้ในการพิจารณาในการที่จะหาทางแก้ไขได้ต่อไปด้วยฉันคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนที่มีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนจะต้องร่วมมือกันแล้วก็สนับสนุนกันให้การทำงานของเรานั้นได้รับผลสำเร็จอย่างดีที่สุดเพื่อประโยชน์และประเทศชาติของเราค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณท่าน
ครับ
เอาสั้นๆเลยเพราะว่า
ขอสั้นๆครับท่านประธานครับ
ท่านก็ยังมีเวลาอีก1 นาทีแต่ที่
ครับ
เวลาของท่านรัฐมนตรีหมดแล้วครับตอบถามสั้นๆเลยครับเชิญครับ
ได้ครับ ครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ คำถามนะครับแต่ว่าขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับท่านประธานครับที่มาตอบข้อคำถามผมทั้งหมดนะครับแต่อยากจะเรียนนี้ครับว่า เสียงร้องโหยหวนของประชาชนทั่วโลกยังดังก้องอยู่ในสภาผู้แทนทรงเกียรติแห่งนี้และรวมถึงเสียงร้องโหยหวนของเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ที่ยังอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราในประเทศเมียนมาอีกมากมายเป็นหมื่นๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับช่วยเหลือตัวเหยื่อการค้ามนุษย์ตรงนี้และประเทศไทยเราจะไม่ใช่ประเทศทางผ่านของขบวนการต่างๆอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขบวนการการค้ามนุษย์เพราะฉะนั้นมันใหญ่มากกว่าความร่วมมือระหว่างไทยกับประเทศจีนผมอยากจะให้รัฐบาลไทยช่วยพิจารณานำความร่วมมือระหว่างประเทศในเวทีระหว่างประเทศต่อการต่อสู้ต่อกองกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้ณปัจจุบันนี้เรามีประเทศสหรัฐอเมริกาได้เปลี่ยนแปลงนโยบายค่อนข้างจะเฉียบขาดในเรื่องนี้เราน่าจะเอาจังหวะนี้ให้เป็นโอกาสแสวงหาความร่วมมือทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นมันจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องคอลเซ็นเตอร์ได้นะครับรวมทั้งขบวนการค้ามนุษย์ด้วยเรื่อง TIP Report Trafficking in Person ที่เรายังอยู่ใน tier 2อยู่ผมกลัวเกรงว่าเราจะตกไปเป็น tier 3เพราะฉะนั้นช่วยพิจารณาเรื่องนี้เป็นการด่วนต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้งครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ คุณกัณวีร์ สืบแสงครับที่เอาประเด็นปัญหาสำคัญของประเทศได้มาถาม กระทู้สดวันนี้ ก็ อยากจะเรียนคุณกัณวีร์และรัฐบาลว่าเรื่องนี้เป็นความ ทุกข์ ของประชาชน มากจริงๆนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลแล้วก็ท่านสมาชิกเราได้ให้ความสนใจเรื่องนี้จนกระทั่งมีการแก้ไข ไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็คงต้องอย่างที่คุณทวีพูดถึงนะครับว่าต้องร่วมมือกันให้หนักกว่านี้เพราะว่าความทุกข์ยากและความสูญเสียของประชาชนเนี่ยเราไม่อาจจะประเมินได้ในขณะนี้นะครับขอขอบคุณครับขอให้ทุกอย่างได้สำเร็จนะครับ ต่อไปท่านสมาชิก